วัสดุอุปกรณ์ จานกระดาษ สีไม้ กระดาษสี หน่อสับปะรด กาว ต่อไปเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูมิ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูมิ้งมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมของคุณครูมิ้งมีชื่อว่า Big Pineapple เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กนะคะระบายสีบนจานกระดาษค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมิ้งเลือกสีเหลืองค่ะ ระบายเลยนะคะ ระบายให้เต็มจานกระดาษเลยนะคะเด็กๆ ระบายให้สวยงามค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาสานสับปะรดกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการสานนะคะก็คือกระดาษเส้นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำกระดาษสีที่เป็นเส้นๆนะคะ สอดเข้าไปในรูแรกค่ะ แล้วก็เว้นไว้หนึ่งช่อง แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่สาม แล้วก็เว้นหนึ่งช่อง แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่สี่ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สองนะคะ เราก็สอดเข้าไปในเส้นที่ ช่องที่สองค่ะ เราจะไม่สอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ ต่อไปเราก็สอดเข้าไปในช่องที่สี่ค่ะ เมื่อเด็กๆสอดเสร็จแล้วนะคะ ก็สอดเข้าไปในช่องที่ หกค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะ เมื่อเด็กๆสอดเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สามนะคะ ก็เราก็จะสอดเหมือนเดิมค่ะ คือสอดใน ช่องแรกค่ะ สอดเข้าไปเลยนะคะ สอดเข้าไปในช่องแรกเสร็จเราก็จะสอดเข้าไปในช่องที่สามค่ะ สอดเข้าไปในช่องที่สามเลยนะคะ เด็กๆ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่ห้าค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆทำแบบนี้ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ทำให้ครบทุกช่องทุกเส้นเลยค่ะ
เมื่อเด็กๆสานสับปะรดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้ค่ะ น่ารักไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะมาติดจุกสับปะรดกันค่ะ จุกสับปะรดของเรานะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ทากาวที่ด้านหลังของจุกสับปะรดเลยค่ะ ทาเฉพาะบริเวณใต้ๆนี้นะคะ ทาเลยค่ะ เมื่อเด็กทาเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กนะคะ ติดไปที่ด้านบนของสับปะรดของเราค่ะ ติดเลยนะคะ เมื่อติดเสร็จแล้วนี่นะคะ เราจะได้หน้าตาของ Pineapple ของเราแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทำนะคะ แล้วก็ส่งรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย